สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ พี่น้องจ๋า สาวรันเที่ยวแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง ไปค่ะ พี่น้องจ๋า ไปเที่ยวกันค่ะ ไปเด้อค่ะ สาวรันพาปั่นจักรยานเด้อค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ ไปก่อนค่ะ เข้าป่าค่ะเฮ้า มานี่ เสียงนกค่ะ ไปดูซิว่าเราจะไปถึงไหนกันวันนี้ พี่น้องจ้า เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง พุ้นนะ สาวลั่นตกตมจ้า <laughs> เพิ่นบ่ทันได้พัฒนาพี่น้องจ้า <laughs> ท้องทุ่งค่ะ สาวลั่นตกตมค่ะพี่น้อง ไว้เบิ่งดอกค่ะ รองเท้า มันบ่มีมารยาทค่ะ <laughs> อ้าย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สร้างเป็นแท้ยังวะ พี่น้องค่ะ เข้าบ้านแล้วค่ะ พี่น้อง เข้าบ้านแล้วค่ะ สาวรันก็สิขอจบคลิปเน้นสั้นๆ ไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ พี่น้องจ๋า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้สาวรันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรันค่ะ ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ